บ่าวชัย คือเก่าครับ กำลังซาวเกลือเนาะ ปลาตะเพียนครับ หมายธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เพื่อความสดครับ ได้ขึ้นมาทำเลยครับ ไม่รีรอ
ครับ บ่าวชัย
เราเน้นความสดไว้ก่อน ได้ขึ้นมาก็ทำทันทีครับ โอ้ เค็มครับ เค็ม
ครับ ครับ
โอ้ ใส่นี่ไข่อยู่เว้ย
เค็มแน่ครับงานนี้
เดี๋ยวกูทอดไว้ ทอดไว้ให้พอดีเลย
มากับบ่าวชัยครับผม
หรือมึงจะไปทอดเอง
แล้วก็มากับ
เข้าไปทอดกินเลย
พรานเอกครับ
ได้แต้มครับ มีแต้มครับเนี่ย
เฮ้ย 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 คันใหญ่ คันใหญ่
มาคนหมานบอกแล้ว
มาแล้วครับ มีแต้มไหมครับ มีไซส์ไหม
แต่ไม่รู้ว่า น่าจะตัวเล็ก
ไม่ได้เชียงเลย
ลอกมันผสมกับกันเลยว่ะ
จะมีไซส์หรือเปล่าเนาะ
วิ่งอยู่นะ
นี่ครับ โอ้โห ไซส์เดียวกันเลยครับ
ตะโกก ตะโกก
นะครับ โอ้
ปลาข้างล่างครับ
นี่ครับ ปลานี้ทำการแล้วครับ
เนี่ย หมูเน่าครับ หมูเน่าครับตัวนี้
ปลาพวกนี้มันชอบหมูเน่าครับ หมูเน่าพันปีครับ
อยากได้สูตรถามผมได้นะครับ หมูเน่า
หมายธรรมชาติครับ นั่นก็จะเป็นที่ตากปลาของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรอะไรครับ อันนี้ลูกผิดกับอะไรครับ
ไผ่แดงครับ ไผ่แดงเนยครับ
นี่นะครับ
แล้วก็อยากให้ดีก็
ใส่กระสังขังก่อน